ธนาคารที่ดิน Quick Big Win ช่วยชาวบุรีรัมย์นะคะตามนโยบายของรัฐบาลมุ่งให้ประชาชนที่มีมุ่งให้ประชาชนมีกินมีใช้มีที่ทำกินอย่างเป็นธรรมค่ะ นายกุลพัฒน์ภูมิใจอวดค่ะผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินนะคะบอกว่าธนาคารที่ดินเป็นหน่วยงานภาครัฐภายใต้การกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรับมอบนโยบาย Quick Big Win ดำเนินการแก้ไขปัญหาชาวบ้านจังหวัดบุรีรัมย์ที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองมาก่อนให้มีที่ดินทำกินมีกินมีใช้มีรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ โดยนายกุลพัฒน์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ดินก็เดินทางลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพื่อติดตามการใช้งานประโยชน์ที่ดินของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคงามหนองหงกลุ่มที่หนึ่งที่ตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคงามหนองหงกลุ่มที่หนึ่งนี้มีสมาชิกสิบแปดครัวเรือนที่ดินเนื้อที่ยี่สิบสามไร่ค่ะโดยธนาคารที่ดินดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินณสำนักงานที่ดินบุรีรัมย์สาขาลำปลายมาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมจากนั้นคณะเนี่ยก็เดินทางไปยังวิสาหกิจชุมชนโคงามหนองหงกลุ่มที่หนึ่งนะครับเพื่อประชุมวางแผนการเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินและพัฒนาสาธารณูปโภคในที่ดินตามระเบียบของธนาคารที่ดินโดยสองปีแรกเป็นการเช่านะครับจากนั้นครับในปีที่สามเป็นต้นไปจะเช่าซื้อในระยะเวลาสามสิบปีดอกเบี้ยต่ำร้อยละสามต่อปีลดต้นลดดอกด้วยครับซึ่งนายบุญเพ็งสุรักษ์ประธานวิสาหกิจชุมชนโคงามหนองหงกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ก็บอกขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีนายโสภณ ซารัมย์ท่านก็บอกว่า ท่านเป็นเหมือนคนของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคนที่ชาวอำเภอหนองหงอำเภอลำปลายมาศรักและเคารพดีใจอย่างมากเมื่อทราบว่าท่านกำกับดูแลธนาคารที่ดินซึ่งกลุ่มของเราก็ได้รับที่ดินทำกินจากธนาคารที่ดิน และในกลุ่มเราเนี่ยตั้งมั่นว่าภายในสี่เดือนจะเข้าทำกินรวมถึงใช้ประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ก็จะช่วยให้เรามีที่ดินทำกินตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งให้ประชาชนเนี่ยมีที่ดินทำกินอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับรวมทั้งสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยครับ